มาจ้า ยายเมย์จะพาเข้าป่ามื้อนี้พี่น้อง ออกกำลังกาย อากาศเย็นอยู่ค่ะ แต่ว่ามักออกกำลังกายเดินเข้าป่า ตาลายแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายรูปบ่ทันได้เก่งปานใดดอก ถ่ายวิดีโอ อันนี้ก็ป่าข้างบ้านยายเมย์นั่นล่ะ พู้นเส้นทางไป ไปเลาะเบิ่ง ช่วงนี้ก็ออกเดินออกกำลังกายพี่น้อง นี่ถ่ายให้เบิ่ง คือสิเห็นแมวอยู่ตัวหนึ่งกันจ้องหน้าอยู่นั่นน่ะ ผู้ใดแนมเห็นแหน่แมว ไปแล้ว ก็เลยเดินมา ก็บ่ไกลจากเรือนดอกค่ะ เดินมาเล่นเล่นเลาะเลาะไปออกกำลังกาย ช่วงนี้บ่มีหยังค่ะในป่า ให้พี่น้องเบิ่งป่า พู้น ป่ายายแม่ ทางเข้าป่าบ้านยายแม่เดะนั่นน่ะ เป็นตาม่วนคือหยังนี่ ส่วนมากจะไปผู้เดียวพี่น้อง บ่ได้มีหมู่ดอก นานนานเทื่อหมู่จะมาเก็บนำ คนไทยนี่ล่ะ อันนี้ก็ไปผู้เดียว โอ้ บ่แม่นไปผู้เดียว ไปกับน้องแมว น้องแมวเพิ่นก็มักไปนำซุปีนั่นล่ะ แต่ว่าถ้าเบิ่งปีนี้ มื้อนี้เพิ่นก็นั่งท่าอยู่ ก่อนสิฮอดบ้านพู้นน่ะ มอง มองเห็นมันขึ้นนั่นล่ะ ยายแม่ก็ย่างไปเบิ่งซื่อซื่อนี่ล่ะ ก็คิดฮอดเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ พู้นล่ะป่างามบ่พี่น้องเบิ่งเอาแหม ผู้ใดมักก็มาเด้อ ไปเก็บนำกัน ช่วงมิถุนานี่ก็จั่งไปเก็บอัน อันผลไม้ มิถุนากรกฎาสิงหา ช่วงกรกฎานี่ก็เห็ดมันปูก็ออก เห็ดหลายหลายเห็ดหลายหลายชนิดก็ออกเด้ ช่วงเดือนนั้น เก็บผลไม้ก็แค่สามเดือน สองเดือนสามเดือนนี่ก็หมดละ นี่ช่วงป่าเห็ดนั่นล่ะ ย่างเลาะเล่นออกกำลังกาย โอ้ย บ่ไกลดอก เลาะเรือนนี่ล่ะ บ้านยายแม่ติดทะเล อยู่ในป่าแบบนี้ อันนี้บ้านฝรั่งที่เขามาซัมเมอร์เขาก็มานอนเล่นอยู่นี่ แกใจดีฝรั่งนี่ แต่อย่าเดินไปในบ้านเขาเจ้า เขาสิว่าเอา เราก็ต้องหนีไปทางอื่น นี่สิย่างเมือบ้านคืนละบาดนี้ พู้นแหล้วทางเข้าบ้านละบาดนี้ ฮอดบ้าน ไปกับแมวแล้วบาดนี้ พู้นมาแล้วสำรวจคือกัน <laughs> ออกมารับเฉย พู้นเด้ เพิ่นออกมารับล่ะ <laughs> พู้นน่ะ โอ้ย พู้นน่ะอยากไปนำ ไป เข้าป่า